สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ เนี่ย มื้อนี้พาหมู มายางครับ อ่ะบ่ได้พายางมาเป็นเดือนแล้วครับ มีแต่ป้านางพายางนะครับมื้อนี้ป้านางบ่ทันลุก เนื่องจากว่ามื้อคืนนอนดึกนะครับ จักเพิ่นเมียนอีหยังของเพิ่นงงแงงงงแงงงงแงงกองแกงกองแกงกองแกงอยู่ สงสารครับ เห็นนางแนมหนาสลอน พาหนูไปหน่อยพาหนูไปหน่อยประมาณนั้นนะ อ่ะ มามามาเลยมาเลย มามา แนม หาเรื่องใช่ไหม กล้าไหมล่ะกล้าไหมล่ะอ้วนวะ พูดไอโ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 ดเอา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  นานแค่ไหนแล้ว นานแค่ไหนแล้วพี่โดไม่ได้วิ่งลัดหน้าแบบนี้ เดี๋ยวฮาสิพาไป ไอ้อ้วนไปหาหนองงัวครับ อืมนางแนมงัว เป็นนางแนมงัว ความสุขของดุกดิกครับ คือได้นั่งแนมนั่งเล่นครับ สัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆนะ ย่างผ่านไปก็ขอให้ แวะทักทายกันนะครับ ตอนนี้กำลังแวะทักทายไอ้ แม่วัวนะครับ นะมาหาไอโดเดี๋ยว ไอโดบ่ถ่าเลยไอโดแลนอย่างเดียวเลยไหม เอาแม่วัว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  อ่ะทักทายแม่วัวหน่อย สวัสดีครับ แซ่บบ่ครับ คือกินเป็นตาแซ่บแท้ ฮะ กินเป็นตาแซ่บแท้แม่เอ้ย ให้หนูกินน้ำแน่ อ่าลองกินน้ำแน่ กลับบ้านแล้วไปพักผ่อนแล้วครับพ่อนนท์นะครับทีมงาน ฝันดีครับ <laughs> ดุกดิกบอกว่าเห็นแม่วัวกินหญ้าแล้วเป็นตาแซบ ขอกินบ้างได้ไหม อ้าวลองเลยดุกดิกแง้ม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 แล้ว เห็นบ่น่ะแม่งัวกินให้เบิ่งนะ เอาเราจะวิ่งกลับแล้วนะดุกดิก ไอ้ยาว เอาเอาเอา อย่าแวะตีละ มา ไปไปไป มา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  ไม่ต้องถามทางเขาดูปะนั่น ไอโดมาแล้วเอา ไอโดมาแล้วไอโดมาแล้วไอ้เจ้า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  เล่นเล่นตัดหน้าไอโดเดี๋ยวมีหัวสัก เอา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  โอ้ยอย่าเล่นเร็วหลาย หลบรถครับหลบรถ พ่อชิตาก็จะกลับไปพักผ่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้พ่อชิตามีงานนะครับพ่อชิตาบอกว่าจะกลับไป ทำงานนะครับวันนี้ ครับผม เอาเห็นแมงงัวกินแล้วอยากกินน้ำแมงงัวบาดนี่ เอาเลย เอา นั่นละ เออเอา เอาเลย แง้มแง้มเลย อ่า ดุกดิกครับ ไป มาลุก <coughs> มานี่ รถมารถมา เอาเอาหมุนเข้าไปยังล่ะ ฮะ มาออกมา รถมารถมารถมา บังไฟโกยโสธรครับ ว้าเข่าโค้งบ่พอนมา ไปแลนไปพุ่นอีกรอบนึงแล้วก็แลนกลับมาปะมา เดี๋ยวไอโดก็นำมันดอก ไอโดได้กินเหนียวโตไปเหนียวทับตัวรถ เอาเบิ่งท่าแลน จริงจังไง ชีวิตนี้มีแต่มานำ ทั้งนำหน้านำหลัง นี่ต้นมะม่วงน้อยพี่น้อง เนี่ย ยังบ่มีพ่อหน่วยไหม ปีนี้บ่ทันมีหน่วยเลยมะม่วงน้อย ปกตินี่มันต้องเริ่มแล้วออกหน่วยออกดอกแล้ว แล้วมันก็สิไปสุกช่วง เดือน มิถุนาน่ะหน้าฝนน่ะ พฤษภามิถุนาเริ่มสุก ฝนตกมาลมพัดมาบัดนี้บักม่วง บักม่วงน้อยบักม่วงสุกก็สิหล่นนะครับ หล่นเฮาก็สิไปเก็บ มายัดเข้าบัดนี้ โอ้ยอย่างแซ่บ แต่ปีนี้ยังบ่เห็นหน่วยครับ นะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับบรรยากาศ วาดเอาควายออกคอกแล้วก็เล่นน้ำบัดนี้ หดหญ้า ตะเวนแดงกำลังขึ้นพี่น้องเบิ่ง แนมผ่านทะลุต้นไม้ไปเอ้ยดวงอีเกิ่งดวงดวงอีตะเวนแหม ในแดงจึงคืงเลย ไปดุกดิก เรากลับบ้านดีกว่าเหนื่อยแล้ว นะ กลับบ้านเรา หิวน้ำหิวเข่าวหรอกบ่ต้องได้กินน้ำอยู่ตื่นขึ้น ดุกดิกบอกให้ผมกินหญ้าก่อน เราจะกินหญ้านะครับพี่น้อง หญ้าเป็นหญ้าที่ พวกหมาพวกแมวเพิ่นกินได้นะครับ มาเดี๋ยว มาพอแล้ว <coughs> หญ้าแห้วหมู เขาเรียกว่าหญ้าแห้วหมูนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ไฟทาง หุงบ่ฮอดเช้าเด้นี่ หลอดนี่หุงบ่ฮอดเช้า อืมย่างก็เมื่อยแล้วดุกดิกว่าสิให้แล่นว่าซั่นแค่ย่างก็ลอยไปแห้งแล้ว นะ <coughs> บรรยากาศเช้าครับ ตอนนี้อากาศยังดีอยู่ แต่ว่าหลังจากเจ็ดโมงไปนี่คือตัวไผตัวมันครับ แดดสิออกฮ้อนเลยนะครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับ ทีมงานรถตู้ เป็นกำลังแรงใจให้กับ ทีมงานหลังบ้านเด้อครับ ฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาคือเหมือนการสนับสนุนมาลัยออนไลน์นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ